เมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกร ในจังหวัดสุรินทร์ ผ่านโครงการผสมเทียมโค โดยชุดผสมเทียม สถานีผสมเทียม หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ระหว่างวันที่ 7-13 มิถุนายน 2568 ได้ให้บริการผสมเทียมโคจำนวน 36 ตัว และติดตามลูกโคเกิดแล้วถึง 23 ตัว เกษตรกรได้รับผลประโยชน์ 47 ครอบครัว ครอบคลุม 12 ตำบล ในอำเภอกาบเชิง อำเภอสังขะ และอำเภอปราสาท ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างยั่งยืน หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ยืนหยัดเคียงข้างประชาชน เสริมสร้างความมั่นคงจากฐานราก ด้วยพลังแห่งการพัฒนา ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงานจากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54
ขอบคุณค่ะที่มาผสมวัวให้ค่ะ
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นพคที่มาผสมเทียมให้ในวันนี้ขอบคุณค่ะ
คุณที่มาผสมวัวให้ผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณหน่วย นพค.54 ที่มาผสมวัวให้หนูค่ะ ขอบคุณค่ะ